เศรษฐกิจจังหวัดปราจีนบุรีประจำเดือนพฤษภาคม 2568 เศรษฐกิจภาพรวมในเดือนพฤษภาคม ขยายตัวเมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน ด้านอุปทานการผลิตขยายตัวร้อยละ 14.6 ด้านอุปสงค์การใช้จ่ายขยายตัวร้อยละ 1.0 ด้านอุปทานการผลิต ภาคบริการขยายตัวร้อยละ 17.6 จากรายได้นักท่องเที่ยวและภาษีมูลค่าเพิ่มที่จัดเก็บจากกลุ่มกิจการโรงแรมที่พักที่เพิ่มขึ้น เนื่องจากภาครัฐและเอกชนมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว เช่น งานวันแรงงานแห่งชาติ คอนเสิร์ตชาวปกเฟสติวัลปราจีนบุรี คอนเสิร์ตอีโต้เฟส 2025 ปราจีนบุรี งานวันเกษตรปราจีนบุรีปี 68 แนวโน้มภาคบริการคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดเพิ่มขึ้น จากการประชาสัมพันธ์และจัดทำปฏิทินการท่องเที่ยวของภาครัฐ ภาคเกษตรกรรมขยายตัวร้อยละ 5.3 จากปริมาณผลผลิตมันสำปะหลัง ไก่ และสุกรที่เพิ่มขึ้น ภาคอุตสาหกรรมหดตัวร้อยละ 0.5 จากปริมาณไฟฟ้าภาคอุตสาหกรรมที่ลดลง ด้านอุปสงค์การใช้จ่าย การบริโภคภาคเอกชนขยายตัวร้อยละ 13.8 จากภาษีมูลค่าเพิ่มที่เพิ่มขึ้น การลงทุนภาคเอกชนหดตัวร้อยละ 1.3 จากจำนวนรถยนต์ที่จดทะเบียนใช้ในการพาณิชย์ และสินเชื่อเพื่อการลงทุนที่ลดลง การใช้จ่ายภาครัฐหดตัวร้อยละ 23.1 จากผลการเบิกจ่ายรายจ่ายประจำที่ลดลง ด้านการเงิน เงินฝากขยายตัวร้อยละ 2.1 สินเชื่อหดตัวร้อยละ 1.2 เนื่องจากสถาบันการเงินมีความเข้มงวดและระมัดระวังในการปล่อยสินเชื่อ การจ้างงานหดตัวร้อยละ 0.3 เสถียรภาพเศรษฐกิจอัตราเงินเฟ้อทั่วไปลดลงร้อยละ 0.8 ตามการเคลื่อนไหวของหมวดอาหารและเครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์ลดลงร้อยละ 1.9 ตามการเคลื่อนไหวของเครื่องประกอบอาหาร กลุ่มเครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์ ผลไม้สด กลุ่มเนื้อสัตว์ เป็ด ไก่ และสัตว์น้ำ กลุ่มข้าว แป้ง และผลิตภัณฑ์จากแป้ง หมวดอื่นๆ ไม่ใช่อาหารและเครื่องดื่ม หดตัวร้อยละ 0.1 ตามการเคลื่อนไหวของหมวดพาหนะ การขนส่ง และการสื่อสาร เป็นผลมาจากน้ำมันเชื้อเพลิง การตรวจรักษาและบริการส่วนบุคคล หมวดยาสูบและเครื่องดื่มมีแอลกอฮอล์ และหมวดเคหสถาน รายได้เกษตรกรหดตัวร้อยละ 11.8 ด้านการคลัง รายได้จัดเก็บหดตัวร้อยละ 21.9 รายจ่ายหดตัวร้อยละ 12.5 แล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้าครับ สวัสดีครับ